ครัวคุณย่าอาหารเหนือสวัสดีเจ้า วันนี้คุณย่าจะต้มส้มปลาทูเจ้า ได้ปลาทูแม่กอง เปิ้นบอกว่าแม่กองเจ้า แต่บ่ได้ไปถึงแม่กอง เปิ้นเอามาขายที่เจียงใหม่เจ้า เดี๋ยวคุณย่าจะให้ดู นี่เลย กล่องนี้มีห้าตัวเจ้า สองร้อยบาทค่ะ ใหม่ๆเลย สวยงามมาก งามงามเจ้า แต่คุณย่าจะต้มแค่สามตัวเจ้าวันนี้ เก็บไว้สองตัว ส่วนนี้เป็นเครื่องปรุงเจ้า เครื่องปรุงต้ม ต้มส้มปลาทู ข่า จะไคร้ หอมแดง อันนี้เป็นกระเทียมจีนเจ้า ตุบเบาๆ ขมิ้น อันนี้ตุบละ พริกแห้งคั่ว ซุปหมูก้อน เกลือเจ้า ต้นหอมผักชี มะนาว เราไปต้มปลาทูกันเลยเจ้า คุณย่าตั้งหม้อละ เปิดไฟไว้เลยเจ้า รอให้น้ำเดือด ก่อนตีน้ำจะเดือด คุณย่าจะมาหั่นปลาทูก่อนเจ้า ตัดหางมันออก ตัดครึ่งเลยค่ะ หั่นเกิงเลยเจ้า แบบนี้ค่ะ สามตัวเจ้า ได้หนึ่งจานพูนๆเลยเจ้า สามตัว พักไว้ก่อนเจ้า รอให้น้ำเดือดก่อน น้ำเดือดแล้วเจ้า ใส่เกลือลงไปเลย จะไคร้ ตะไคร้ค่ะ ข่าอ่อน ใส่เยอะๆข่าอ่อน กินได้เจ้า กระเทียม กระเทียมจีนทุบ ขมิ้นทุบ หอมแดงยังไม่ได้ทุบค่ะ เดี๋ยวทุบแป๊บหนึ่ง คุณอย่าลืมเจ้า <laughs> อ่า ซุปก้อนค่ะ ใส่ไปเลยหนึ่งก้อนเจ้า หอมแดงเจ้า ทุบเรียบร้อยละ ใส่ลงไปได้เลย ส่วนพริกแห้งคั่วนี่ใส่ทีหลังเจ้า หลังสุดเลย หอมเครื่องละเจ้า กลิ่นหอมขึ้นละ พอกลิ่นหอมเครื่องสมุนไพรขึ้นมาเนี่ย เอาหอมๆเจ้า ใส่ปลาลงไปเลย ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่มาก ต้มเลยเจ้า ต้มต่อสักสิบนาที คุณย่าจะใช้เวลาต้ม ต้มปลาต้มอย่างพวกเนี้ยจะใช้เวลาต้มเมินเจ้า ทั้งๆตีเปิ่นนึ่งมาแล้วนะเจ้า ปลาทูนี่เปิ่นนึ่งมา มันสุกระดับหนึ่งละ แต่ตีต้มเมินๆเพราะว่ามันจะได้เข้าเครื่องสมุนไพร สมุนไพรต่างๆเนี่ยจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อปลาเจ้า สิบนาทีนะคะ คุณผู้ชม สิบนาทีแล้วเจ้า สิบนาทีผ่านไป ก่อน ก่อนที่จะปิดไฟ ใส่มะนาว บางคนก็ใส่มะนาว แล้วถึง เอ้ย ใส่มะนาวที่หลังนะเจ้า ลองรู้สองชิ้นนี้ก่อนจะน้ำมันเยอะมาก คุณอย่าแบบปิดฝานะเจ้า ตอนต้มนี่แบบมีการปิดฝาเลยค่ะ ไม่ต้องปิดฝาหม้อนะคะ อ่า ทีนี้ก็ปิดไฟเลย ใส่ต้นหอมผักชี ใส่ต้นหอมผักชี หั่นท่อนเจ้า หั่นท่อน หักพริกแห้งคั่วนี่ใส่ลงไป มันจะหอมพริกจะหอมหอม คนเบาๆนะคะ คนเบาๆเจ้า ที่นี่ก็จิ้มรสชาติให้ถูกปากเลย ใครชอบส้มๆใส่มะนาวเพิ่มเลยเจ้า หรือชอบเค็มนี่เติมเกลือเจ้า เติมเกลือนะคะ บ่เติม บ่เติมน้ำปลาเจ้า เติมเกลือนะคะ มันจะเปรี้ยวโดดๆอะ เปรี้ยวเปรี้ยวเค็มเค็ม คนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวปลาจะเละเจ้า ทีนี้ก็จิ้มรสชาติ อืม อีกนิด โอ้โห เอาแซ่บๆ เติมเกลือให้น้อยเจ้า อันนี้เกลือเจ้า แค่นี้แหละใช้ได้เลย หอมฉุย คุณย่าจะตักแล้วเจ้า เอาชามโตโต ส่วนหัว สองหัวเจ้า สองตัวนี่เกือบเต็มชามใหญ่ๆนี่เลยค่ะ เพราะตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่แต่เนื้อนุ่มนะเจ้าคุณผู้ชม ปลาทูแม่กองนี่เนื้อจะบะแข็งกระด้างเจ้า เนื้อจะนุ่ม นี่เลย น่ากินน่ากินเจ้า คุณผู้ชมคุณย่าตักเรียบร้อยแล้วเจ้า หอมหอม คุณย่าจิ้มแล้ว โอ้โห อร่อยมาก แซ่บ ลำเจ้า น่ากินมากเลย ไม่ได้ลืมนะเจ้า ลองไปทำตามกันดูเจ้า ฝากติดตามครัวคุณย่าอาหารเหนือตัวเจ้า เจอกันคลิปหน้าเจ้า ขอบคุณเจ้า